นี้นะคะก็ได้ทำการ ขุดดูหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีจะค่อยๆแพนกล้องไปให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะคะ และนี่ก็คือผลผลิตของสายพันธุ์อีเหลืองน้อย ที่เราเอามาลงปลูกมันนานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ อีกก็ได้ยืนอยู่ใน แปลงมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นมันสำปะหลังที่ปลูกมันนาเรียกได้ว่าในช่วงเทศกาลที่ปลูกมันนานะคะ แปลงเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นแปลงเกือบสุดท้ายเลยแหละนะคะ ที่เราได้ทำการลงมือปลูกนะคะ และนอกจากนี้นะคะ แปลงนี้ที่พิเศษมากกว่าทุกๆแปลงก็คือว่าแปลงนี้นะคะอิทจะทำเป็นระบบน้ำหยด เพราะว่าในช่วงที่ปลูกที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็เรียกได้ว่าเป็นห่วงที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคะ กับการที่เราจะปลูกมันสำปะหลังใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วมันสำปะหลังเราควรจะปลูกหลังจากที่เราเกี่ยวข้าวนะคะ ออกก็คือลงมือทำการปลูกได้เลยนะคะ แต่ว่าแปลงนี้เราเตรียมการไม่ทันก็เลยต้องใช้ระบบน้ำหยดนะคะ ในการที่จะประคับประคองให้ต้นมันสำปะหลังได้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ และนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะที่เกิดจากการที่เราใช้ระบบน้ำหยด เราจะมีการปล่อยนะคะ น้ำหมักชีวภาพนะคะ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราได้ทำการหมักจากเศษอาหารนะคะ แล้วก็ผสมกับกากน้ำตาล ปล่อยไปทางสายน้ำหยด ซึ่งในก่อนหน้านี้นะคะ อิทก็ได้ทำคลิปตรงนี้รีวิวให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะ นอกจากปุ๋ยจุลินทรีย์และก็สารอาหารที่ให้ทางใบแล้วนะคะ ก็จะมีการฉีดพ่นทางใบไปในตัวด้วยนะคะทุกคน แปลงนี้นะคะ ก็ พฤษภาธันวาคมนะคะ ธันวาตอนนี้อีจะคำนวณให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เขาอายุประมาณกี่เดือนแล้ว มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะคะ แปลงนี้จะอายุครบ ห้า เดือนค่ะทุกคน ก็กำลังอยู่ในห้วงเวลาที่กำลังพอเหมาะกับการที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ แต่ว่าด้วยสภาพพื้นดินนะคะ ของแปลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่สูง ก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้นะคะ อีทว่ากะว่าจะเก็บเอาไว้อีกสักหนึ่งเดือนก่อนนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ทุกคนสภาพอากาศเนี่ยมันไม่เอื้อนะคะ กับการที่เราจะปลูกมันสำปะหลังที่เป็นมันนาเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะแล้งนานมากๆนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงมีนาคมนะคะ เป็นต้นมาฝนไม่ตกเลยนะคะ เพิ่งจะมาตกเมื่อตอนประมาณช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองน้องก็เพิ่งได้โดนน้ำฝนใบก็กำลังชุ่มฉ่ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีฟจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศใกล้ๆนะคะ เพราะว่าจากที่อีฟสังเกตดู รอบๆนะคะ ต้นมันสำปะหลังเนี่ยจะมีบางต้นเนี่ยดินแตกนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ดีว่าหัวของเขาเนี่ยกำลังมีขนาดที่โตขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเห็นอีทไหมคะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอิทก็ได้นั่งอยู่นะคะ บริเวณร่องของมันสำปะหลังที่เป็นมันนานั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะใจจริงของอีทอะยังไม่อยากจะถอนเลยค่ะทุกคนแต่ว่าพอถึงห้วงเวลานะคะ ที่เราจะต้องทำการขุดมันสำปะหลัง เราก็ต้องเอาออกค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นา ได้เวลาเราก็ต้องก็ต้องทำการหว่านข้าวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอีกก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์นะคะ การปลูกมันสำปะหลังที่เป็นมันนานะคะทำยังไงจะให้รอดแล้วก็ให้ได้ผลผลิตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงทดลองทดลองปีแรกเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันเป็นแปลงที่ค่อนข้างที่จะอยู่สูงนะคะ บวกกับพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยมันอยู่ใกล้กับน้ำนะคะ ซึ่งอีกก็จะมีบ่อน้ำบาดาลนะคะ ก็จะทำแท้งน้ำขึ้นไป แล้วก็จะส่งน้ำมาทำเป็นระบบน้ำหยดนั่นเองนะคะ ก็อีกก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ทุกคนเพราะว่าในช่วงที่ปลูกช่วงแรกใช่ไหมคะตั้งแต่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเนี่ยเราก็จะให้น้ำประมาณ สาม วันทีนึงนะคะ ก็มันสำปะหลังเราเนี่ยก็โตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ซึ่งอีกก็มองว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีระบบน้ำหยดนะคะ เราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะ ที่จะสังเกตว่ามันสำปะหลังที่เราจะปลูกเป็นมันนาเนี่ยเขาจะรอด เพราะว่าถ้าดินมีความชื้นนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ยยังไงเขาก็รอดแน่นอนค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะต้นนะคะ ซึ่งอีจะไม่มีการแต่งกิ่งใดๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ท่อนพันธุ์ของมันนาในการไปปลูกในมันไร่นะคะ เพราะว่าด้วยอายุเพียงแค่ ห้าถึงหก เดือนเนี่ย ต้นมันสำปะหลังเขายังมีความอ่อนนะคะเอ่อไม่เหมาะกับการที่เราจะเอาไปปลูก เพราะว่าด้วยสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะแดดแรงนะคะ ทุกคนก็ไม่แนะนำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวอีจะให้ดูบรรยากาศใกล้ๆนะคะว่าตอนนี้มันสำปะหลังอายุ ห้า เดือนแล้วนะคะ หัวของน้องเป็นยังไงบ้าง อีกขอใช้เวลาในการขุดหัวสักครู่นะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ ตรงโคนก็ค่อนข้างที่จะคือดินน่ะเขาแตกขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน ดินแตกขึ้นมาเดี๋ยวอีจะมาพาทุกคนมาพิสูจน์ดูหัวนะคะ ห้าเดือนเนาะ ปีนี้นะคะ ทุกคนปลูกมันสำปะหลังที่เป็นมันนาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลยากพอสมควร เพราะว่ามันแล้งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยอีก็แนะนำให้ทุกคนทำโอ้โห ไม่อยากจะบอกอะทุกคนคือหัวโดกมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีขออนุญาตขุดก่อนนะคะ เดี๋ยวอีจะมารีวิวหัวให้ทุกคนดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอขุดก่อน
ก็ได้ทำการขุดดูหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีจะค่อยๆแพนกล้องไปให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะคะ และนี่ก็คือผลผลิตของสายพันธุ์อีเหลืองน้อย ที่เราเอามาลงปลูกมันนานะคะ ในช่วงที่ความแล้งกำลังมาเยือนนะคะ แต่ว่าเราก็ได้ผันใช้วิธีระบบน้ำหยดนะคะ กับมันนา ก็ถ้าสมมติว่าแปลงไหนนะคะ มีน้ำอยู่ใกล้ๆทุกคนอาจจะผันน้ำเข้ามาในร่องก็ได้เหมือนกันนะคะ มันจะทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยไม่รั้งการเจริญเติบโต ถึงแม้ว่าสภาพอากาศมันจะแห้งจะแล้งยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรามีน้ำมีดินให้ความชุ่มชื้นเขาตลอดเวลา เขาก็จะให้ผลผลิตเรานะคะ ซึ่งในแปลงนี้นะคะ ทุกคนก็ได้มีการกลบปุ๋ยทางดินตอนที่มันสำปะหลังอายุได้หนึ่งเดือนเต็มนะคะ และนอกจากนี้ก็ได้มีการให้สารอาหารทางสายน้ำหยด ซึ่งนั่นก็คือปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นั่นเองนะคะ ที่ทำจากเศษอาหารต่างๆนะคะ ที่เราใช้กระบวนการหมักซึ่งอีกก็เคยได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ และนอกจากนี้ก็คือการฉีดพ่นทางใบด้วยเพชรดำพรีเมียมนั่นเองค่ะ แปลงนี้นะคะ ฉีดเพชรดำพรีเมียมประมาณสามรอบด้วยกันนะคะ ฉีดเฉพาะในช่วงเช้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวอีจะให้ดูสภาพต้นของน้องนะคะ ลักษณะใบและก็ก้านสีชมพูอ่อนๆของน้องอีเหลืองน้อยนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ตอนนี้คือน้องยังอายุไม่ครบห้าเดือนเต็มนะคะ สี่เดือนกับอีกยี่สิบกว่าวันนะคะ ก็ยังเหลือเวลา แต่ว่าแปลงนี้นะคะ อีฟจะยังไม่ทำการขุดค่ะทุกคน เราจะเก็บน้องไว้ก่อน เพราะว่าถึงฝนจะตกมายังไงน้ำก็ไม่ท่วมนะคะ สำหรับแปลงนี้ก็จะปล่อยไว้ให้น้องมีขนาดหัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพิ่มน้ำหนักอีกสักนิดนึงเนาะ เอาละค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามลูกอีสาน Channel ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงอีฟจะมาอัปเดตคลิปให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆ เกี่ยวกับมันสำปะหลังสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ